Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานและก็ประมวลผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้แล้ว ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาในของ เอ่อตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่า ยูทูบเบอร์ ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกับผมชื่อธีรพันธ์นนสกุลนะชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์นนสกุล Channel แล้ว เมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว พระราชพิธีพิธีทำพระบรมฉายาลักษณ์เนื่องในพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในส่วนภูมิภาคณวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวงตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันและก็เวลาดังกล่าวแล้วก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์นะซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสมุดแอดซิลไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์นนสกุล Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผมธีรพันธ์นนสกุล สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
สุขุมังวา หินังวา ปานิตังวา ยังทุเร วา สัน เอ ยติเก วา ตเทกัจฉัง เอ ยอภิสัน เอ ยยุหิตวา อภิสัง เอ ยทิปิตวา ยัง เอ ยวุจติรู ปา ทาน เอยโท โอ
เรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ เข้าถวายจตุปัจจัยแด่พระพิธีธรรมโดยพร้อมกัน พระสงฆ์รูปที่หนึ่งเรียนเชิญท่านกันนิกาพรหมวงศ์เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รูปที่สองท่านอินทิราศรีสมัยพนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษ รูปที่สามท่านประสิทธิ์อารินผู้อำนวยการส่วนทัณฑปฏิบัติ รูปที่สี่ท่านธัญพรบนอาเจ้าพนักงานราชทัณฑ์อาวุโสเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง ทอดพระไตรบังสกุลอุทิศถวายเบื้องหน้าพระพิธีธรรมกราบอาราธนาครับ ขอได้รับเกียรติจากผู้มีนามดังต่อไปนี้ได้ทอดผ้าไตรบังสกุลอุทิศถวายพระกุศลโดยมารับผ้าไตรที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ โดยพร้อมกันนะครับประกอบด้วยครับท่านที่หนึ่งเรียนเชิญท่านสอนทิติธรรมพฤกษ์ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางลำปาง รูปที่สองเรียนเชิญท่านชุลีกรแนวนรงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปาง และยุติธรรมจังหวัดลำปาง รูปที่สามท่าน กันติมา บุญธนาวัฒน์ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปาง รูปที่สี่ท่านประภาสรจันหัวนาผู้อำนวยการสถานกักขังกลางจังหวัดลำปางเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปะสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาหรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังอัฏฐาสิเม อากา สิเม ยาติมิตา จะเม เปตานังทา ขินังทัชชาปุมเพกตมนุสสรังนหิรุณนังวาโส โก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเป ตา นมัทธายะเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโค ทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา ทีฆรัตตังหิตายาสถานโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโม จะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเห หิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสทา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสทาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะสทาโส ทีภ วันตุเต
เรียนเชิญท่านเลิศชายชูรัตน์ผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษลำปาง กราบนมัสการพระรัตนตรัยเบื้องหน้าพระประธาน กราบลาประธานสงฆ์กราบลาพระพิธีธรรมเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านโปรดลุกขึ้นครับ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายความเคารพ ครับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีคณะสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระธิดารัตนาภรณ์พร้อมทั้ง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับจะได้บันทึกภาพ